นี่มึงกล้องนึ้ไหมีผพวัลเบ่มีแลลวเอาเด็กหนอยก็ยังมามีพัวโอ้ข่ทีเท่าตายพิมีนี่นี่แลมีแล้วตายนี่หน่อยก็ยังมีเนาะไ้เงื่อนอยู่ดินี่บอเอาเปิดทำเมื่งหร่เฮ้ยายายไอ้ได้เงื่นมาแรกัวนีพรสวรรค์จิกะบ่เซนเซนหนึ่ง จะกระโบ้ยโบ้ยโอ๊ยยุบไปทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคกันไว้ดีนะทุกคนสวัสดีทุกคนเนามาอยู่ข่อยแค่สตูดิโอทุกคนมื้อนี้เฮาสิพาทุกคนมาเล่นอยู่ควเนาะทุกคนเป็นเมว่าควาหัวแตะแฮนเนาะเป็นแบบว่าควอยู่ในบ้านซะเพราะว่าเฮาอยู่ นี่ดึงหน่อยก็ไลยนี่เบอร์จากไอ้มามันงงมันิงยังกูไปจักรเป็ดดึงดังดึงดังนี่โอ้ยมันเป็นยังโอเคทุกคนมันเป็นแบบว่าน้ำตกนี้หน่อยทุกคนมาเบิ่งนี่มาเบิ่งน้ำนี่นี่นี่จุดจุดที่ข้านิยมที่สุดทุกคนเนาะเป็นน้ำตกตัวนี้เนาะคนสำหรับคนที่อยากอาบโออยากสำสำหรับใครอยากอาบมันเห็นมือป่ะจ้ง สำหรับใครอยากอาบก็ถ้ามันอาบได้ทุกคนเราไปว่าเข้าบริษัทจำกัดเอออยากอาบแบบลุงเตี้ยเด็กหน่อยเมื out, ่อกี้จะอาบได้หรือว่าจะลงเตี้ยหรือเปล่าลุงเตี้ยม่วนเปล่าโอ้ยน้องเด็กคุณนะเด็กหน่อยเด็กๆดลายดีมึงมาพี่พี่ตายจะมายังกระบอกจักโอ้ยนี่ทุกคนเป็นแบบว่ามันกาดแยมแรงเนาะอยู่ในอยู่ข้าวหวยตาแฮนเนาะ จะพ่อหวยตะแฮนเนี่ยเพื่อสวงแต่พีไกยมึงเด็กหน่อยก็ลายลิมึงเด็กหน่อยหันไปตะหักไปตะแพงไปตะลายงับมันเถอะเด้พุ่นมึงเไงเลี่มกลองนึกวหักมีผัวอลไรบ่มีแล้วเอาเด็กหน่อยก็ยังมามีผัวโอ้ข่อยที่เแถวจิตายคุณ่อจะมีนี่นี่นะโทรสุประโก้ก้ยเอาลายเด็กหน่อยเด็กหน่อยบ้านนี้ไปตะหักก็ดีทุกคนเนาะเบวา มจะได้มีผัวมีผัวอย่างม่หร่มาพีก่อนทำาต้นทำน้อยทำทำก็เล็กก็เด็กเ็กเกจะมีแเล่เมียอ๋อตัวบมีะนี่ดิมีแล้วได้นี่หน่อยก็ยังมีเนาะขนเบื่องล่าง้องทิ้งานทิ้งานเบืองล่างก็ไล่ดีนะปลาใสซ่าสเบลว์ใสก็วินิเพลงปะ โอเคทุกคนเนาะตอนเรากินเนยใบบ้างก็มาถ่ายบรรยากาศอยู่คร mm ัวไม่หย oh. right. oh. ังมาพี่คอที่ท้ามีมีแล่ะครัวมีแล้วครัวโอ้โหบนโบลินซ้ำเนาะมันใบบ้ามันโอ้หึหึอ๋อเฮ็ดเอาเฮ็ดเอาเฮ็ดเอาเพราะว่าบรรยากาศยามแดดทุกคนเนาะอยู่อยู่บ้านยังมาดีกว่าบุชักบ้านเลย เมืองแซนนั่นเองทุกคนเนะาะเพราะว่ามืออื่นเท่ากับซืเมื่อเลยเมื่อต่างประเทศคือเกาคือปีเมียนทานเลยนะมาตมีมาเล่นดีมาเล่นน้องคอยตีอ,อ,อุดมสมบูรณ์นี่เนาะเด็กน้อยบ้านนีเ้เล่นไปเล่นไปคาตะกี่คอยกระไซเบสอยู่นี่ทุกคนนี่นางไซเบสอยู่นี่แหละตอนเป็นเด็กกระปูกเด็ก เออด็กกระปุกจะเข้าไปลินวิ่งนี่โทรที่นี่เขอาไปได้ปะวะจับให้ไปไนไรเราไปไล่รเราจับรถหฮันไปนี่ทุกคนงำแรงลุกมันกระบุมียังไล่เรกเออไ่ต้องโฟกัสหัวทุกคนนะเพราะว่าเขาเลยแท้หัวร์ลวนเนาะเออ่โฟกัสผมเขากระสันเนี่ยยังหวังเอาลีบมุกไล่พากลีบมุกไล่หันู้ โอเคทุกคนน่าสลักคีน,นี้เขากับบมี้ยังลยไล่ตะโกนใบบ้างกัพาทุกคนมาเบิ่งบอลจุดนิยมม้อนลิน,นเมืองแฝงนะเนาะเป็นครัวอยู่ในบ้านเนาะสำหรับคนดีอยากไายภูบกับสมัครทายได้ทุกคนอีกแบบเขากาแฟสิก็เป็นภูบหนึ่งนี่นี่ายบอกถ่ายแบบกกสามารถมาถ่ายยี่ใดทุกคนเนาะใบบ้างจุดสำคัญเนาะจุดนนนิยมของเขากับเป็นแบบนับโต๊ะนี้นอ้อยอ๋อสันตานี่ยอยากมาอา,กาบกัสามารถมาอาบอะไรเนาะเพราะว่าเขาบล็อกจำกัดบล็อกจำกัดอย่างเลยนะ บม่มีงบบ่มียังม <c oughs> ีทุกคน <c oughs> ทุกคนกันแล้วทุกคนโอ้เด็กหน่อยกระไรน้องทุกคนเดีเ๋ยวเราจะเป็นนำตกนี่น่อยทุกคนนอนดูนะเด็กหน่อยมาหากตกแกมกมันตกแกกโอ้ <c oughs> น,น,น,อน,น,อนี่นะนี่นะอัญยังตื้นยังวะนี่นี่มาพิงพิง <c oughs> โอเคทุกคนเนาะสำหรับกินี้เอาก็พาทุกคนมาเล่นอยู่อยู่ครัวเนาะสำหรับคนที่อยากมาเล่นหรือมาเที่ยว จะเข็นกูหร,รือบ่อตะกองกะกองไม่ทุกคนนอจากไทยแจ้งหรือบอจักม mm ือป <c oughs> ุ๊ป <im> ิดฟ <ips population snap> ังอยู่นีทุกคนยังไหนี่จะมาเข่ากองคนนี้มไม่พี่นี่นพ่ขอทานจะอยู่บ้านไหนนี่วะอยู่บ้านไหนอ้ยังไอยหัวนวนหัวรวด่าวใจัวใจเขเล็กน้อยบ้านนี้เนาะไอ้ไยเบิ้ลเบิ้นจะเห็นเบิ้ลไม่ขอไิโตะไม่คนนี่ ป่าเขาบอกเขาจะยู่ดีดีเพื่อนเพลสขึ้นนอนนี่นอนนอนมันอยูในให้ประเด็กพวเจ้านะป่านี่ทุกคนนอนสลับคินนี่เห่ากันคือจังหวะเลยทุกคนมาทายบรรยากาศแบบมหาสหายเด็กๆหน่อยนอนประเด็กนอนประยุกยุ่งยอยู่โอ้ยมาเบิ่งนี่ทุกคนมาเบิ่งจุดสำคัญที่เขาพาทุกคนมาเบิ่งนี่โอ้ไม่ยัดไม่คนนี้มาทุกคนมา นี่ทุกคอันนี้ก็โดดเอ้ยโดดเอาโดดดีเอาตะกรกลเขาก็ไปทายเลยน้องไม่เห็นเด็กหน่อยโดดเมื่อกี้จะแกงมั้ยติ๊กติ๊กแพน้องมาเร็งยูนีตี้มาพูดคำว่าพี่อ้าเต็มดนึ่งดังหึ่งดังเด็กหน่อยเอ้ยเอเคเอาเสร็เอาซุ่มซีซุ่มหาตล๊กตุ๊กห่านทุกคนเนาะนี่ทุกคนมันเป็นแบบกวาดอยู่ในบ้านทุกคนน้องๆสำหรับคนที่อยากมาทายหูกับสมัติอืมโทษโทษ ใครทุกคนในบ้านอิงเขา,าเฟ้าสิก็เป็นรูปนึงนี่ได้ไหมนี่ถึงแท็กหแท็กสองนี่ตายแบบก็ได้ดีทุกคนเนาะนี่ยูทียอดน,คนิยมในบ้านบนนี่แหละบนรักมาล่านี่แหละเป็นแบบการท่าสีดีอู้สแล้กินกระปุกคลิปนี้ถ้ากินข้าวกระเพราทุกคนมาเบ่งเล็กน้อยสุิเลยรอรอรอมาพี่เด้อโอ,โอ้ย <laughs> นเด็กหน่อยเบิ้งใครยากได้เงินอยู่นี่มีบ่เอาเปิดห้ามบิ้งฮะเฮ้ยไปโยไปโยเอเดียรโอ้จะเฮ็ดอะไร์เท่านี้ฮะไอ้ไปโยกีเสื้อปลาสิเปิดเลยน้องกี่นาะนี่ได้ใส่บ่ปลาม่หองตองแตงมะนุ่งอันนี้กันยังอันยังกันยั่งนี่กันยังเพราะเขาใจคนนี้เพราะเขาใจดีคนนี้ทุกคนเอาเจ็บไีดีไปโอ้ย โอ้ยตายเจ็บคอเจ็บหางเจ็บูผิวดาบรีด้วยคันมีลูกลายทำหนีทุกคนไม่ใช่โบตายหรือเปล่าอันนี้อันยังสี่หัวเจี๊ยบยังมาดสิเจะมากกว่านี่สิบห้คันมีลูกลายประมาณทิปแปดทิปเก้าคนตื้อค้นทำหนีทุกคนเออไม่ใช่โบอะไรบอกอ่ะเบื่องล่างดีไหมบรรยากาศแบบนิดหน่อยมหาสไตลมหาสมุทร อันใหญ่อ oh, oh. ันให่เขาบเขาใจเว้ไปหาเลยนะหัวไปหาตลกตกคานตกเคลื่อนตกซ่านไปอันใหงเบอร์ฮะคะไปเอาลูกเอาเมียทุกคนเอะเอออันหญ่ออเาไอเงินมาจะเลนะดีไปหอดบาตะกาบเเซนเซนหนึ่งโ้เบอบอุกันนเอ้ย กันไหวดีนะทุกคนบุ้มนาก็ได้ถือเล่หุกตัวกันแล้วขยีแจกเงินแสนหนึ่งเลยอดย่าฟเดีย่าฟเดีย่าฝ้าพุดธพุทเพราะว่าเล่นนี่ซื้อกับปาไปจริงจัางอย่นะอ่าชุดยอดนี่อยู่พอพอปาลงไปปาดนี่ทุกคนเนาะกับบรรยากาศแบบนานแรงนิดหน่อยมาสังหายนอนยืนหนยานหยาดอยู่ในอยู่ในประดอกประแด็กบึงเออคลิปนี้เป็นคลิปแบบว่าบ่มีไรสระย่างเลยทุกคนเนาะเออผ้าแบบว่ายันทุกคนขึ้นหอกซะขึ้นหอกนี่ อโลนไงขีคน 8, ปอดแปดปอดแปดาลูดทรายมาเทวดาอันนี้ดิมโอขีห่ห้หหหหหาคนอย่าไปกอดเขาจะชีบปรพุนเดี๋ยวเขาเปื่ยม่เลยมึงตีไปสอดแปปลาทุกคนสลับอมาเด็กน่มมนไปจะได้ข่ว่าโอ้ยโอ้ยอยจับไปไดจับเฮ้ย รถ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 เขาพี่ทุกคนบรรยากาศยามแรกก็ซีะมาณนี้ทุกคนจะอะไรมันกัดคำมันกัดมือมันกัดนาวเนาะนี่ทุกคนสำหรับคนที่ขี่รถเข้ามาในบ้านเอ้ยครับนี่ทุกคนจะพอกไปพอกก่อนโอเคทุกคนสำหรับคนที่ขี่รถเข้ามาในบ้านเนาะคันโบเบทายหูอยู่กัวหัวตะเห็นนี่เบิึงเห็นเห็นป้ายอยู่บ่เสียใจหรือมาเสียอันนั้นเสียใจซะคุณบุคเขาใจเหรอคุบุคเขาใจยังวันนี้หรือวะ เด็กจับที่เสื้อพี่วะมีทุกคนรอกหัวไปหัวอื่ในน้ำตัวนี่มีเมียหือเปล่าเจ้าตัวบเคียวจักงเว้นเมียตีบใเวนียวะหาหาหเ็ปลาหน่อยนี่กัโหดโหดาอนี้เนาะบักพาที่บเกย์น่ไง บ่ขอแกอ้นฮันฮันฮันเลยอเค่งายขึ้นใหญ่ปิกกคนบนใปิดทา่งรังก้องมั่ปตายใหญ่ปิดมหาศาลมหาหามอะไรวั่ไรเงาไปเลยเ้ยว่ไรเงบไปแหมไปเลยไปเลย โอเคทุกคนสำนักขี่นี้ก็วันี้ยังไลทุกคนในบ้านห้องกับมาถ่ายบรรยากาศยมแหลงยังสิทุกคนเพราะว่าหาบงวันนี้สิบถ่ายยูไนททุกคนเนาะส่วนนี้มันก็เป็นแบบส่วงฝนเน่นะโอเคทุกคนในบีบ้าส่วนนี้เป็นแบบส่วนยมฝนเ้าก็เลยบปบ้าบัดทท้ายคลิปยู่ทางกลทุกคนเนาะบปบ้าห้อก็มาถ่ายแบบสไ้ล์แบบบ้านบ้านอยู่บ้านอยู่เมืองยังสิเนาะเป็นบอโอเคทุกคนสำรักคิ่นี่ห้อกันสิอจบกเพ่อน้ีนาะงันักลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครกดูใ์กดกระดิ่งกดติดตามเพื่ ดีบาทุกคนเจอกันดีพินาเลยว่ะขอยยิทายทส่ทุกคนไปขังกองที่โอเคทุกคนดีบายทุกคนเจอกันดีพหนาเลย